มอดินแดงเกมในช่วงบ่ายครับยังมีการแข่งขันว่ายน้ำและเทควันโดครับเป็นไฮไลท์การแข่งขันที่น่าสนใจของเรานี้นะครับซึ่งลองติดตามดูกันว่าทัพนักกีฬาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเป็นเจ้าเหรียญทองได้ต่อไปอีกหนึ่งวันหรือไม่ครับ มาเริ่มที่การแข่งขันว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสำหรับวันนี้มีการแข่งขันเป็นวันสุดท้ายมีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 7 เหรียญทอง โดยไฮไลท์อยู่ที่ประเภทเดี่ยวผสม 200 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศที่มีเงือกเบนเบญจพรศรีพนมธรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดีกรีเงือกสาวทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน ผลปรากฏว่าเป็นไปตามคาด หลังเงือกเบนมาเร่งเครื่องในช่วง 100 เมตรสุดท้ายว่ายเข้าแตะขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา 2 นาที 29.56 วินาที คว้าเหรียญทองไปครอง ส่วนเหรียญเงินเป็นของสรุตาไซงามจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ว่ายแตะขอบสระด้วยเวลา 2 นาที 30.90 วินาที ขณะที่เหรียญทองแดงเป็นของชวนุสลับลึกจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่ว่ายทำเวลาไปทั้งสิ้น 2 นาที 34.82 วินาที ทั้งนี้เงือกเบนกว่าไปทั้งสิ้น 11 เหรียญทอง เพราะว่าคว้าตำแหน่งราชินีเจ้าสระในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 41 ด้านกรรเชียงชาย 50 เมตร รอบชิงชนะเลิศเหรียญทองตกเป็นของกสิพัฒน์ช่อกฐินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ว่ายนำแบบม้วนเดียวจบเข้าแตะขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา 27.07 วินาที เหรียญเงินตกเป็นของทศพรกาญจนะอุดมจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ที่ว่ายแตะขอบสระด้วยเวลา 27.97 วินาที ขณะที่เหรียญทองแดงเป็นของชัยพลช้างทรัพย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ว่ายทำเวลาไปทั้งสิ้น 28.37 วินาที ส่วนการแข่งขันเทควันโดที่สนามอาคารพละศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 4 เหรียญทอง โดยคู่ที่น่าสนใจอยู่ที่ประเภทบุคคลหญิงรุ่นไม่เกิน 53 กิโลกรัม ซึ่งเป็นการดวลกันระหว่างสริตาผ่องศรีดีกรีนักเทควันโดทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฝ่ายแดง พบกับนัสสิการเด็ดแก้วสิทธินนท์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฝ่ายน้ำเงิน ผลปรากฏว่าเป็นทางจอมเตะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่อาศัยประสบการณ์ไล่เตะทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง เอาชนะไปได้ 15-8 คะแนน คว้าเหรียญทองไปครอง ขณะที่บุคคลหญิงรุ่นไม่เกิน 67 กิโลกรัมที่เป็นการดวลกันระหว่างจูนรังสียานิสัยสม จอมเตะทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฝ่ายน้ำเงิน พบกับณัฐพลคุตนันท์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือฝ่ายแดง และเป็นทางด้านรังสียาที่เป็นฝ่ายเปิดเกมรุกไล่เตะอยู่ฝ่ายเดียวก่อนเอาชนะไปได้ 15-3 คะแนน คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ มาต่อที่การแข่งขันวอลเลย์บอลทีมหญิงที่สนามหอประชุมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ โดยคู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตรองแชมป์เมื่อปีที่แล้วในชุดสีเหลืองที่มีพรพันธ์เกิดป่าลงนำทัพ พบกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมในชุดสีชมพูที่มีโรสยาพรมร่าดีกรีมือตบอดีตเยาวชนทีมชาติไทยลงสนาม ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านนักตบจากอาร์แบกที่อาศัยทีมเวิร์กประสบการณ์ที่เหนือกว่าตบเอาชนะไปได้ 3-2 เซต 21-25 20-25 25-20 25-17 และ 15-7 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไป 3 เซตรวด ด้านการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดทีมหญิงที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดมหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบที่ 2 โดยไฮไลท์เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในชุดสีเขียว ที่เป็นการจับคู่กันระหว่างสุภัตตาเจือจานและประทีปคำบุตรดีกรีนักตบทีมชาติไทยพบกับสถาบันการพละศึกษาในชุดสีฟ้า ที่มีอรไทยเทพตาแสงกับธนพรยะภักดี ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านนักตบลูกยางชายหาดสาวจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ที่อาศัยประสบการณ์และการเล่นที่น่านานกว่า ตบเอาชนะไปได้ 2 เซตรวด 21-16 และ 21-13 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ที่เอาชนะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมา 2-1 เซต ปิดท้ายที่การแข่งขันฟุตซอลหญิงที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพกีฬามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับวันนี้มีการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ โดยไฮไลท์เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตในชุดสีเหลือง ที่มีสิริพรแสงเรือนแก้วดาวยิงตัวเก๋าลงนำทัพ พบกับสถาบันการพละศึกษาในชุดสีส้ม ที่มีพัชรพรศรีเมืองดีกรีนักฟุตซอลทีมชาติไทยลงนำทีม ผลปรากฏว่าเป็นด้านแข้งโตเล็กอาแบกที่เป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่า ไล่ถล่มยิงประตูเอาชนะไปได้ 5-2 โดยเกมนี้สิริพรแสงเรือนแก้ว นักเตะตัวเก่งของทีมยิงคนเดียว 3 ประตูส่งผลให้มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียที่เอาชนะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมาได้ 4-3 อันดับ 1 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมี 53 เหรียญทอง 37 เหรียญเงิน 43 เหรียญทองแดง ตามด้วยอันดับ 2 สถาบันการพละศึกษาแชมป์เก่า 41 เหรียญทอง อันดับ 3 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 21 เหรียญทอง อันดับ 4 มหาวิทยาลัยสยาม 19 เหรียญทอง และอันดับ 5 มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต 14 เหรียญทอง ปิดท้ายที่โปรแกรมการชิงเหรียญทอง การแข่งขันมอดินแดงเกมประจำวันที่ 22 มกราคม มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 42 เหรียญทอง เริ่มที่เซปักตะกร้อ 3 เหรียญทอง เทควันโด 4 เหรียญทอง เทนนิส 5 เหรียญทอง บาสเกตบอล 2 เหรียญทอง แบดมินตัน 5 เหรียญทอง ฟุตซอล 2 เหรียญทอง ฟุตบอล 2 เหรียญทอง มวยสากลสมัครเล่น 12 เหรียญทอง รักบี้ฟุตบอล 1 เหรียญทอง วอลเลย์บอล 2 เหรียญทอง วอลเลย์บอลชายหาด 2 เหรียญทอง และฮอกกี้ 2 เหรียญทอง เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นสำหรับการแข่งขันมอดินแดงเกมครับต้องมาติดตามดูว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะสามารถยืนหยัดเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ได้หรือไม่ครับซึ่งสามารถติดตามได้ในช่วงข่าวทยัก Siamsport นิวได้ต่อไปครับ